โอ้โหรถเยอะจริงๆก็ทำงานดิบ่ายแล้วดิ
เขาไปไหนกันตั้งหนาเนี่ย โอ้
เออ
นี่เรากำลังจะมาหาตัวเลขกันใช่ไหม
ไม่หาตัวเลขอะ
เดี๋ยวดูคันนี้ดินี่
เอาเอาเอาตัวเลขเลยเหรอ
อ่าตัวเลขตัวเลขเลยอย่าเพิ่งไปหนีไปไหนนะครับท่านผู้ชม
อ่าอ่า
มาหาตัวเลขกัน
เก้าเก้าหนึ่งหนึ่ง
เก้าเก้าหนึ่งหนึ่ง
เออ
เก้าเก้าหนึ่งหนึ่งวันนี้สิบสามธันวาคม
เออ โอ้โห
อันนี้อะไรอะไร
อ่ะ อ่าเก้าเก้าสอง
ห้าเก้าเก้าสองอ้าวพอแล้วได้แล้ว
<laughs> พอ มานี่ดีกว่า มาดูที่ที่สวยกันดีกว่า
ไหนอะ
นี่ไงนี่ไง
อย่าบอกนะไอ้เวิร์กนี้ทั้งหมด
เห็นไหม เวิร์กนี้เลย
เราไม่ได้พูดเน้นการขายนะแต่ให้มันเป็นทางเลือก
เออ
เพราะการขายบางทีมันก็น่าเบื่อเนาะ
ใช่
โอ้โหดูถนนมันยาวเลยที่
นี่ไงนี่ไง
ไฟฟ้าก็มี
ไฟฟ้ามี
อินเทอร์เน็ตก็มี
มี
มีหุบเขาด้วย
ภูเขาก็มี
ไหนเดินไปดูกันหน่อยดิ
อ่ะเดี๋ยวให้มอเตอร์ไซค์ไปก่อนเดี๋ยวรถก็จะพัง ชนเราก็เสียรถเขาเสียมันนะ
อืมแปลงนี้เท่าไหร่ที่ผมว่าเรารีวิวแป๊บเดียวพอเนี่ยแปลงเนี้ย
สามไร่สองงานสี่สิบสี่ตารางวา
ไอ้ที่ตัดหมดเลยเนี่ยนะ
อ่า
สามไร่สองงาน
สี่สิบสี่
สี่สิบสี่ตารางวาอยู่ที่อำเภอเลาขวัญมะเนี่ย
ถนน เอ้าเราเราขวัญดิ
เลาขวัญกาญจนบุรีไปพาดูสักแป๊บนึง
เออ อ่า
อ่าว่าเป็นยังไงบ้าง
คุดแดงด้วยคุดแดงคุดแดงเนี่ย
คุดแดงใช่ไหมคุดแดงใช่ไหม อ่าไปไป
ถนนลาดยางเนี่ย
ติดถนนกว้างกี่เมตร
ถนนเนี่ย โอ้แปดเมตรได้นะเนี่ย
แปดถนนนะกว้างแปดเมตร
เออ
แล้วเราหน้ายาวอะติดถนนกี่เมตร
ประมาณเจ็ดสิบกว่าเมตร
ดูยังไง
จากธงนู้นเห็นไหม
ธงชมพูนู้น
อ่ะ
แล้วไง
เปิดมานี่เลย เห็นไหมนู่นนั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 ่น
นี่เรายืนอยู่ตรงกลางใช่ไหม
อ่ะแนวกลางก็จะมีทางเข้า
นู่นนู่นไปข้างรถนู่นเลยนะกว้างๆเลย
เออ อ่ะ
แล้วก็ลึกลงไปอ่ะ
ลึกไปประมาณร้อยเมตรทางนี้
ร้อยเมตร
อ่า
ดูง่ายๆเราเพิ่งมาตัดหญ้า
มึงตัดใจนี่นะ
อ่าไอ้ไอ้ที่แห้งๆทั้งหมดเนี่ยคือมันไม่ได้แห้งแล้งนะ
อ่า
ดูข้างๆเคียงๆนี่ยังเขียวขจีเลย
เกี่ยวพืชเลยไหม
อ่าแต่เราตัดหญ้า
ก็ตัด ตัดหญ้าเผื่อท่านผู้ชมมาจะได้เห็นว่าเออ ไม่ต้องเดินไปแบบทั่วไง
จะได้เห็นง่ายๆ
เออ
ไปเดินตรงกลางกันกะอ่าคลิปนี้มันคลิปสั้นๆผมกะว่าไม่เกินห้านาทีพอ
เอาแค่นั้นเหรอ
พอแล้วก็รับเงินเขารีวิวแค่นี้จะอะไรทั้งหนา
นาทีละนาทีเท่าไหร่นะ
นาทีละแสน
นาทีละแสนห้านาทีห้าแสน
อ่า ห้าแสนพอแล้ว
โอ้โห
เหลือเฟือ
นี่กะ
แปลงนี้จากกรุงเทพไกลไหม
โอ้ยร้อยกว่าโล
ร้อยกว่าโลนี่ดูรถวิ่งสามไฟสามเฟสมี
เออ มี
น้ำประปายังไม่ได้ผ่าน
อ่า
ภูเขาล้อมรอบเลย
รอบๆเลย
อ่า มันอยู่ใกล้กับ ชุมชนแค่กิโลเดียว
ประมาณนั้นเนี่ย
วัดลงลงโรงเรียน
อ่า
ที่ใส่เสื้อตัวสีนี้มามันเหมือนกับกลมกลืนเลยนะเนี่ย
มันมันแห้งแห้งนะ
อ่าเหมือนหญ้าแห้ง กินไหมหญ้าแห้งเนี่ย
ไม่กินกินหญ้าอ่อน
หญ้าอ่อนอย่างเดียวอ่าหญ้าแห้งมันไม่อร่อย
อ่า <laughs>
พูดถึงกระต่ายใช่ไหม
กระต่าย <laughs> กระต่ายน้อย
กระต่ายไอ้ผ้านี่เอาไว้ทำไม
ไว้นี่ไงเวลานั้นก็เครียดเครียดเครียดก็ เช็ดเหงื่อ
อ๋อ
อืม
ที่ตรงนี้ข้างหลังเนี่ยเป็นสาธารณะด้วยใช่ไหม
เอ้าลำเขาเรียกลำห้วย
ลำห้วยไอ้สีเขียวๆนั่นนะไอ้ป่ากระทงกระถินนั่นนะคือลำห้วยนะ
เออ อันแนะนั่นแนะมีน้ำก็มี
อ่ะไปดูหน่อยดิ
อ่าไปที่
ผมบอกว่าคลิปนี้เราทำคลิปไม่นานมากไง
อ่า
เลยเลยต้องรวบรัดนิดนึง
เอาไปดูตรงสระนี้ดีกว่านะ
ไปดูง่ายๆคือภูเขาล้อมรอบนะภูเขาล้อมรอบเลยนี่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 
สวยนะแปลงเนี้ย
ไฟฟ้า ฮะอะไรนะ
สวยเลยนะ
สวยใช่ไหม
เออหนึ่งหนึ่งเลยข้อดีมาเลยหนึ่ง ติดถนนลาดยาง
อ่า
อ่ะแล้วไม่ไกลจากกรุงเทพ
สอง สาม
สามราคาเบา
สี่
ๆรอท่านผู้ชมมาดูเนี่ย
ดูเอาเองอ่าแล้วมันคุดแดงด้วย
อ่า คุณเออคุณแดง
หันหน้าจากเราเนี่ยออกถนนเนี่ยทิศใต้นะ
ทิศใต้อย่างนี้ทิศใต้
บอกไปเลยบางคนก็บอกเอ้ยไม่ชอบทิศใต้
อ่ะ
ก็พูดไปเลย
เออ
คนรับได้จะได้ก็ได้ดูไป
ใช่
ไหนไปทางไหน
เอาเดี๋ยวไปดูตรงนี้ดีกว่า
ไปอยากไปดูน้ำเลยดิ
ก็น้ำตรงนี้มี
นี่ปลูกบ้านได้สบายสบายเลย
อ่าแต่ตรงนี้มันเขาก็ไถไปแบบเขาไถมันอาจจะเป็นสูงต่ำนะฮะ
คือว่าไถไม่เรียบ
ไม่เรียบ
อ่าแล้วเราไม่ให้หญ้าออกด้วยเอาหญ้าคลุมดินไว้
อ่า
เนี่ยเนี่ยพยายามให้ดูนะฮะมองยอดป่านะครับต้นไม้อะนะท่านจะเห็น ภูคงภูเขาเต็มไปหมดเลย
อ่านี่มาดูตรงนี้ยิ่งชัดเลยเนี่ยเห็นไหม
ไหนไหนไหน
โอ้เนี่ยฮะ
อ่าภูเขาเต็มเลย
อ่าเพราะตรงนี้จะเป็นเนินขึ้นแล้วเนินสูงแล้ว
ปลูกบ้านได้สบายอ่ะ
สบาย
อ่าอากาศก็ดี
อืม
ข้อเสียคือประปาไม่มี
ประปายังไม่มี
ครับอะไรอีก
แล้วก็จากชุมชนประมาณหนึ่งกิโลห่างจากชุมชนอ่ะ
ก็ไม่รู้ว่าเป็นข้อเสียหรือเปล่านะแต่ผมว่าที่มันสวย
เออ อ่า
แล้วก็อีกอย่างนึงมันติดติดสาธารณะสองด้าน
อ่าแล้วก็
ด้านหน้าเป็นถนน
มันอาจจะต่ำกว่าถนนเล็กน้อยตรงนั้นนะ
นิดเดียวนี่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 ผมปรับกล้องให้ดูดิ
ตรงทางเข้าอ่ะ อ่านั่นแหละ
อ่านิดเดียว
อ่าแต่ตรงเนี้ยสูงกว่าถนน
เฉลี่ยแล้วเองก็สี่แสนกว่าบาท
สี่แสนกว่า
สี่แสนกว่าแล้วได้อย่างเงี้ย
อ่า
อ่า
หาที่ไหนได้ล่ะ
ทำไมไม่ซื้อเอง
ตังค์ไม่พอ
แค่นั้นเอง
เออ
ทำไมเจ้าของขาย
เจ้าของจะไปอยู่เชียงใหม่
จะไปอยู่ต่างจังหวัด
อ่า
อ่าบางคนถามนะทำไมเขาต้องขาย
เอ้า เขาก็มีเหตุจำเป็นไง
อ่าบางคนเขาก็เป็นหนี้
เออ
เออถึงขาย เดี๋ยวที่หนึ่งหาหินไปโยนน้ำให้ดูหน่อยได้ไหม
เอาก้อนขนาดนี้พอป่ะ
เล็กไป
เล็กไปเหรอ
อ่าหรือไม่ไม่มีหินเอาตัวเองอ่ะทุ่มทิ้งโด่งลงไปเลยถึงดิ่งทิ้งดิ่ง
โอ้โหขนาดนั้นใช่
จะได้ดูว่ามีน้ำนี่อยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นน้ำไปดูกันไปดูกันแปลงนี้อาจจะไม่ได้สาระอะไรมากนะเพราะว่าเรามองว่าพื้นที่มันดูไม่ยาก
เออ นี่ อ่ะ ไม่ยาก
อะไรแห้งๆเนี่ยที่ไดหญ้าเนี่ยคือของเราหมด
ของเราหมด
อะไรเขียวๆไม่ใช่ของเรา
ใช่
ดูภูเขานะครับ ลมแรงนิดนึงนะเสียงอาจจะสู้ซ่าสู้ซ่าแล้วก็เราเดินอาจจะกล้องสั่นเพราะว่าพื้นที่มันไม่เรียบ
ไม่เรียบเลยละ
ไป
บอกราคาเขาไปยังเนี่ย
บอกไปแล้ว
เหรอ
หนึ่งจุดเจ็ดห้า ล้านเมื่อก่อนเนี่ย
อ่า
หนึ่งจุดแปด กว่า
ใช่
ฟรีรังวัดฟรีค่าโอนทั้งหมดเอาเงินมา หนึ่งจุดเจ็ดห้า จบเลย
จบเลย
หรือใครไม่มาดูจะมัดจำ สองหมื่น ก็ได้
ได้เหมือนกัน
ก็แล้วแต่ท่านแล้วกัน
แต่ เขาเรียกอะไรอ่ะ
แต่แต่อะไร
เขาเรียกอะไรอ่ะจองแล้วไม่ใช่นิ่งเฉยนะเออ
เรา พอหลังจะวางเงินจองแล้วก็สิบห้าวัน
เออ
สิบห้าวันไปโอนที่สำนักงานที่ดิน
อ่า
โอ้ยเดินยากจังที่เอ้ย
เดินยากสิก็วันนี้เราอาจจะทีแรกกาจะทำสักครึ่งชั่วโมงคลิปหนึ่งอะแต่มันเดินยากก็ขออภัยเลยเอาตัด
มัน มันเดินยากเพราะว่าเหมือนเขาไถใช่ไหม
ไถ
แล้วก็ไถเนี่ยไถไม่เรียบ
อ่า
หญ้ามันอาจจะเรียบจากข้างล่างเนี่ยต้องมาไถรอบหนึ่ง
เป็นแอกเป็นหลุมนี่ไงเนี่ยเนี่ย
เหมือนรอยตีนวัวตีนควายอ่ะอ่าพูดง่ายๆเลยนะอ่า
เออเนี่ย
ไหนดูน้ำหน่อยดิ
อ่ะ นี่ไงเนี่ยเนี่ย
ข้างหลังนี่มีน้ำตลอดนะ
มีดินะเขาเรียกลำห้วย
อ่าลองนี้ลองนี้
อ่าเนี่ยเอานะ
อ้าวมีน้ำตลอด
โอ้โห
ท่านเอารถแมคโครมาซื้อแล้วนะเอาแมคโครทำให้เรียบเลยนะ
อ่า
สวยเลยนี่นี่ไปถึงนู่นเลย
ปรับให้ดีเลย
โอ้ตรงนี้มันต่ำใช่ไหมดึง
อ่ะเนี่ยเนินสูงอย่างนี้
อ่าเป็นเนิน
อ่า
มันก็เหมือนเป็นภูเขาลูกเล็กๆอ่ะ
อ่ะ
แต่ค่อนข้างจะสังเกตยาก เนี่ย ภาษาบางที่เขาเรียกว่ามอแต่มอแบบ
อ่าสูงต่ำสลับกัน
อ่าแต่มันมองมองไม่ออกหรอกมันนิดเดียว
เอาง่ายๆเนี่ยแปลงเนี้ย เกือบเกือบสี่ไร่เนี่ยหนึ่งจุดเจ็ดห้าล้านเนี่ยถนนคุดแดงเนี่ยท่านสามารถมาปลูกที่พักอาศัยทำเป็นร้าน
ร้านอาหารร้านกาแฟ
ร้าน เออ
ร้านเชิงแบบหมูกระทะตอนเย็น
โชห่วยอะไรก็ได้เออ
คาเฟ่อะไรก็ได้หมด
ได้หมด
อ่ามันไม่ได้ไกลชุมชน
ใช่
อ่าจากกรุงเทพมาก็ชั่วโมงกว่า
อ่าแล้วจากอู่ทองออกจากอู่ทองมาประมาณสักสิบกว่ากิโลเอง
อู่ทองสุพรรณใช่ไหม
อ่า
อ่าไม่ไกลมาก
ไม่ไกลเขต
มันเป็นอำเภอที่ติดสุพรรณนะง่ายๆ
เออ
มาง่ายๆมาทางสายสามสองหนึ่งมาลัยแมนจากนครปฐมก็ได้
อ่าได้
หรือจะมาทางบางใหญ่บางบัวทองก็ได้
ใช่ <laughs> เดินยากจริง
เดินยากเดินยาก
<laughs> นี่ตรงนี้โคก
ท่านต้องมาดูคำว่าเดินยากของเราเป็นยังไงอะนะเพราะเขาไถไม่เรียบแต่ไม่ใช่ปัญหาหรอก
อ่า ให้ ให้มาสัมผัสเองเนาะ
จริงๆเนี่ยใครซื้อแล้วไปไถใหม่แป๊บเดียวเอง
โอ้รถเดี๋ยวนี้รถรับจ้างเยอะ
โอ้สองสามพันได้เลย
เออ
คือเขามาไถตอนหน้าฝนไง
อ่า
พอไถเขาการเนี่ยเนี่ยเนี่ยท่านดูนะฮะไถไม่เรียบพอไถปุ๊บก็เอาถางหญ้าออกใช่ไหม
เนี่ย อ่าเนี่ย
แล้วมันลง ไถไม่เสมอไง
อ่า
เนี่ยเนี่ยเนี่ยที่ลองดูดิ
เนี่ย
เนี่ย
<laughs> เป็นร่อง
มันไม่ไม่ค่อยเรียบ
เนี่ย
อ่า
นี่โคกนี่โคก
อ่า <laughs> นี่เป็นหลุมเป็นบ่ออ่า
<laughs> เออ
แต่ก็เดินปกตินี่แหละลองมาชมดูแล้วกัน
อ่า
ใครไวใครได้แล้วกันเนาะ
ถ้าช้าล่ะ
ช้าก็อดดิ
เออ
ใครไวกว่าก็ได้
เออ เจาะ
เดินนี่ก็
เจาะ
อากาศร้อนไหม
อากาศ แดดร้อนแต่ลมมันพัดเออลมพัดอ่าเนี่ย
แต่ลมเย็นดูเสื้อดูเสื้อ
ฮะ
ดูเสียงลมถ้าก็นั่นนั่นน่าจะพอมองออกอะเนาะ
ลมพัด ดูดูดู
อ่าปิวสวัยเลยฮะ
โอ้โหดูดู
ลมแรงมาก
เสียงมันอาจจะดังบูมบูมบูมนะ
ผมเหมือนว่าเหมือนเหมือนเขาค้ออ่ะ
เออ
เขาค้อภาคกลางเขาค้อกาญจนบุรี พอละ
เขาขอการ
นะ
<laughs> ลูกผสมอ่ะ
อ่าคล้ายๆคล้ายๆท่านผู้ชมจะได้นึกภาพออก
เออ เออก็ไม่ต้องไปถึงเขาคลองมาแค่เลยอู่ทองมาเนี่ย
อ่าแล้วที่มันถูก
เออ ก็ฝากก็ด้วยนะแปลงเนี้ย สามไร่สองงานสี่สิบสี่ตารางวาเกือบเกือบเกือบ เกือบเกือบสี่ไร่เนาะ
อ่า
เออหนึ่งจุดเจ็ดห้าถนนคุดแดงพร้อมโอนเลยไม่ต้องเสียอะไรแล้วแค่เสียแค่หนึ่งจุดห้าล้าน
หนึ่งจุดเจ็ดห้าล้าน ยังไม่ต้องจ่ายเงิน
เออ
เป็นโฉนดไปชื่อท่านก่อน
ใช่
อ่าแล้วก็เข้าจ่ายเงินแค่นั้นเอง
อ่ะ ครับผม ก็ พอแค่นี้พอสมควรเพราะ
ใครชอบฝากพิมพ์เลข อะไรดี
พิมพ์เลขนะ เอาเลขเอานี้ดีกว่า หนึ่งจุดเจ็ดห้าเอาเจ็ดห้าดีกว่า
เจ็ดห้าใครชอบแปลงนี้พิมพ์เจ็ดห้าให้หน่อย
เออ เจ็ดห้า
แสดงว่าท่านเนี่ยชมยังนาทีสุดท้าย
อันจบอันจบเออ
อ่าจะได้เป็นการเล่นเกมแกล้งคนที่ดูแป๊บเดียวไม่ดูต่อ
เออ อ่ะ
แสดงว่าดูจริงรักกันจริง
ดูจริง ดูจริงดูดูจบ
ดูจริงดูจบ
อ่ะ
อ่าแล้วก็พร้อมโอน
ปอม
ค่าดูให้กับที่อื่น
อืมไม่ต้องขนาดนั้นหรอกไม่ไม่ต้องนะ
เก็บตังค์นะ อ๋อไม่ต้องใช่ไหม
เออดูกันฟรีๆไปเลยเออ
อ๋อดูฟรี ผมก็นึกว่าดูแล้วเสียตังค์
ดูแบบให้เพลิดเพลินแบบ ไม่ต้องอ่าเขาเรียกว่าคลายเครียด
อ่า
อ่า
ดูไปเรื่อยๆว่างงานก็ดูไป
ดูไปเรื่อยๆ อ่าบางทีเราลงช่วงเที่ยงเงี้ย ท่านอาจจะไม่ได้ดูอาจจะไปดูตอนคืนก็ได้
ไปกอดูทีหลังเอา
เออก็ได้เหมือนกัน
ใช้คำว่ากอนี่เราก็บ้านนอกสุดๆแล้ว
<laughs> มาเทปคาสเซ็ตเนาะก่อนเนี้ย
ไป
ฝากไว้ในแปลงนี้ก็สุดท้ายนะครับให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีความสุขความเจริญในทุกด้านเลยนะครับทำมาค้าขึ้นขายอะไรก็ มีกำไรเข้ามาจับกิจการอะไรก็มีผลกำไรเพิ่มพูนเข้ามานะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ไป เอฟ ซี เขาฝากซื้อที่ซื้อกระท่อมให้เหรอ
กระท่อมที่ไหนกัน หมดแล้ว
ไม่รู้เห็นก็พิมพ์มาขอฝากซื้อกระท่อมหน่อย
กระท่อมหมดแล้วกินหมดแล้ว
ไม่ไม่กระท่อมที่ที่นั่งพักดิ
อ๋อ
คิดอะไรเนี่ย
นึกว่ากระท่อมใบกำลังฮิตกันตัวเนี้ย
อ๋อเห็นก็มาฮิตกันเต็มเลยเห็น
เออ
เอฟ ซี บอกขอฝากซื้อกระท่อมหน่อย
ตามริมถนนนะเห็นไหม
อ๋อเต็มเลยอะนะ
<laughs> เออ
เขาไปทำอะไรกัน
ทำเขาเรียกอะไรแก้เบาหวาน
แกเบาหวาน
อ่า
วันนั้นน่ะมันมี เอฟ ซี เนี่ยเขาคุยกัน
อ่า
ว่าฝากผัวเนี่ยเมียเขาฝากผัวเขาไปซื้อกระท่อม
อ่า
เมียก็ซื้อมาให้สองกระท่อมเลย
กระท่อมพักกันนะ
อ่า
โอ้โห
เสร็จแล้วปุ๊บเข้าบ้านไม่ได้
<laughs> เข้าบ้านไงในห้องก็เต็มอยู่แล้ว
<laughs> มันจะมาทำอะไร
เออ
มันเป็นภาษาที่มันสลับซับซ้อนของภาษาไทย
อ่า โอ้เดินยาก
แต่สวยนะแต่สวย
<laughs> สวยสวยสวย
ซื้อหวยเผื่อไว้เยอะ
อีกสามวันเอง
เรารีวิวสิบสามเนาะ
อ่าอีกสามวันเอง อาจจะเป็น
งวดนี้ไม่ถูกงวดหน้าก็ถูก
อาจจะเป็นของท่านก็ได้
อ่ามันไม่แน่นอน
อ่า
อยู่ดีชมคลิปรีวิวเพลินๆได้เลขไปซื้อถูกรางวัลที่หนึ่งแถมได้เงินอีก
อ่า พอดูจบปุ๊บเฮ้ย ลอตเตอรี่อีกสองวันวันสองวันนี่ออกนี่หว่า
ซื้อถูก
วิ่งไปตลาดได้เลขตรงใจเราชอบ
อ่า
ไม่ต้องไปขูดไม่ต้องไป บนบานศาลกล่าวไม่ต้องไปจุดธูป
ได้เลยเหมือนได้ที่ฟรีๆจากเราเลย
เออ ข้อคนมันจะถูกอ่ะ
ยังไงมันก็ถูก
เออ
คนมันจะดำอ่ะนะ
ยังไงมันก็โอ้โห
ไม่เกี่ยวใช่ไหม
<laughs> ไม่เกี่ยว
เอาไปท่านผู้ชมจะได้ไปพักผ่อนกันแล้ว
เออ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย
อ่าแล้วอย่าลืมกด
อะไร
เลขเลขเข้ามานะที่บอกไว้เมื่อกี้เนี้ย
อ่า อะไรนะเจ็ดห้า
เจ็ดห้า
พิมพ์เข้ามาแล้วกัน
อ่า
มีลูกแชร์ให้ลูกดูมีหลานโชว์ให้หลานดู
อ่ะ
มีเพื่อนแชร์ให้เพื่อนดู
แพ้ให้ไปดู
อ่าแชร์ไปให้ทั่ว
ปู่ย่าตายายให้เข้ามาดูกัน
อ่า
อ่า
ซื้อไม่ซื้อไม่ซีเรียส
ไม่ซีเรียส
ขอให้เราได้ดูแล้วก่อน
สร้าง อ่าเพราะเราเป็นเขาเรียกอะไร คนที่สร้างความสุขความสนุกสนานให้กับท่านผู้ชม มันเป็นที่จิตวิญญาณ
ไม่ใช่อาจารย์เฉลิมชัย
อ๋อไม่ใช่เหรอ
ไปที่นึง
ผมนับถือมากเลยอาจารย์เฉลิมชัยเนี่ยแก
อ๋อ เดี๋ยววันหลังเราจะมาในลูกของอาจารย์เฉลิมชัย
อ่า
วันนี้ไปก่อนเดี๋ยวไปหาเสื้อมาห้อมก่อน
ไปก่อนแล้วครับบ๊ายบายครับ
สวัสดีครับ